เฮ้ย ง่วงแล้วไปนอนดีกว่า อิ่มแล้ววันนี้ เก็บโปสเตอร์นะ โยนมาเองก็ต้องเก็บเองสิ ไม่เอาอะลูกพี่หนูไม่เก็บ หนูไปนอนแล้ว ไปนอนข้างๆกับเพื่อนดีกว่า จะอีโหนอนขวางทางเพื่อนเลยนะ นอนด้วย เออว่าแต่อะไรอ่ะ เออไม่รู้อะนอนแล้ว โอ้โหโกนดังไปถึงนอกโลกเลยมั้งเนี่ย โอ้ย ไปนอนบ้างดีกว่าง่วง โอ้โห นี่เธอจะกะจะแย่งซีนฉันเลยดิ สตรอเบอรี่น่ากินจัง เออ ไม่รู้ตอนเป็นมนุษย์ทำไมอยากใส่หน้า ไม่รู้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  นั่งข้างเพื่อนดีกว่า โอ้ย มีที่ให้นอนด้วย น่านอนจัง โอ้ย นอนแล้วนะ รอด้วยกี่ขอนอนด้วย ขอนอนด้วย ขอนอนด้วย มานอนแล้ว เอานอนก่อนได้ไงอะ โอ้โห ขอโทษนะ ทำเจ็บเลย มา เดี๋ยวใส่ผ้ากันแผลให้แป๊บ ตึ๊ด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 โยนขนาดนั้น ใส่ผ้าให้ก็ไม่น่าได้ดีอะไรขึ้นนะ โยนใส่ขนาดนั้น โห รับรองหน้าแตกอะถ้าในชีวิตจริงอะ <laughs> พูดตามตรงว่า น่าจะเจ็บหน้าดูอะถ้าในชีวิตจริงอะพูดตามตรง มาเช็ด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 น่าจะดีขึ้นแล้วแหละ <laughs> มา นอนได้แล้วขอ แล้วลูกพี่สองคนนั้นล่ะ หิวไง มีใครให้กินอีกไหมพวกนี้ไม่น่าจะอร่อยมั้ง เอ้ยหาที่นอนดีกว่าไปหาเพื่อนนอนดีกว่า อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน อยู่นี่ ไปนอนกันไหม เอาดี ไปนอน ไปนอนกัน ไปนอนตรงบันไดเหอะ เผื่อมีเหยื่อลุกออกมา แต่ไม่รู้อะว่าเหยื่ออยู่ไหนอะไม่รู้อะนอนแล้ว ฟรีครอบคาฟี่คาฟี่โอ้ my god จะไม่เชื่อว่านี่มันคือเรื่องจริงอะ บอกแล้วเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ไงในโรงเรียนเราเนี่ย ต้องหาหนทางที่เบาที่สุดแล้วเดินออกแล้ว ว้าเบอร์ดี้ฉันต้องใจเย็น ค่อยๆกระดึบไปกันเถอะกลัวทุกคน ดูซิว่าเคนกับเบอร์รี่จะรอดไหมรู้อย่างกลัวเลย ทำไมเกิดแบบนี้กับทุกคนได้ด้วยเนี่ย รีบๆออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน โอเค เฮ้ยทุกคนน่ากลัวมากเลยอะรอด้วย ทุกคนนี่พวกเราจะรอดไหมเนี่ย กลัวมากเลยอะ ค่อยๆเดินออกไปเบอร์รี่อย่าเพิ่งเสียงดังมาก โอเคโอเคใจเย็น เดี๋ยวดูข้างหลังให้ อ่ะกลัว โอ้โหโรงเรียนเรารกมาเลยจะไม่รกได้ไงเราโยนใส่นั้นโยนใส่หน้าเพื่อนค่ะ ค่อยๆออกไปกันนะ เคนฉันกลัวเหลือแค่ไม่กี่คนเหลือแค่พวกเราแล้วเพื่อนๆนะน่ากลัวมากเลยอะ โอ้โห ฉันคิดว่ามันต้องยาวแน่เลยอะฉันกลัวเหมือนกันเนี่ย ใครจะไม่กลัวเราก็โดนขนาดนั้น เอา เกิดอะไรขึ้นอะทำไมเด็กๆจะออกโรงเรียนฮะว่าแต่ เชิญออกเลยวันนี้ลืมไปครูลืมไปว่าวันนี้นักเรียนฟรีสไตล์ มันไม่ค่อยฟรีสไตล์หรอกครู ใจเย็นเบอร์รี่ออกไปจากโรงเรียนก่อน โอเคโอเค ทำไมมันต้องเกิดขึ้นในวันแบบนี้ด้วยเนี่ยออกไปก่อนแล้ว กลัวจังเลยอ่ะจะมีอะไร ว่าแต่ เราจะดำรงชีพยังไงถ้าเราไม่มีอาหารล่ะ เฮ้ยตอนนี้พวกเราก็คงต้องได้ออกก่อนแล้วกันนะแล้วค่อยไปหาอาหารข้างในโรงเรียนหรือว่าข้างนอกหน้าบ้านพวกเราเดี๋ยว ว่าแต่มันทั้งทั่วเมืองเลยไหม เนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนเขาจะโดนกัดหรือเปล่าหรือว่ายังไงอ่ะ ฉันกลัว เราดูรถด้วยนะซ้ายขวา ไม่มีเบาๆซะด้วยนะเขาอยู่ในโรงเรียน เราเมื่อกี้เราก็ต้องปิดประตูเบาๆ เราต้องรอรถบัสไหมเนี่ย ไม่รถบัสเขาไม่มาตอนนี้ หยุด มาเด็กๆเดินเลยขอบคุณค่ะพี่สาว หนูกลัวมากเลยฉันทำใจกับเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้ เอ๊ะทุกคนเห็นคนทิ้งอาหารไว้แบบนี้ความจริงในชีวิตจริงห้ามทำนะคะขอหน่อยละกันนะ sorry โอ้โหสอนอะไรไม่ดีไม่ดีแล้วขอโทษไม่ได้ตั้งใจ เนี่ยขอด้วย ครั้งนี้อะไรช็อกโกแลตโอ้โหช็อกโกแลตบาร์ของโปรดเลย ที่นี่น้องแดนนี่เรียนอยู่หรือเปล่าอ่ะ ฉันจะไปรู้ไหมเล่าฉันไม่ได้มาส่งแดนนี่ซะหน่อยต้องถามแม่ฉันสิ แล้วมันจะไปทางเมืองเลยไหมเนี่ยฉันกลัว แต่ทำยังไงได้หนีก่อนสิครับรออะไร กลัวเหมือนกันนะมันจะมาไหมอ่ะ มันมีสนามบาสด้วยอ่ะเคยมาเล่นไหมอ่ะใกล้โรงเรียนแค่นี้แน่นอนว่าต้องเคยอยู่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วมันจะมีรถอะไรมารับเราไหมเนี่ยขออยู่ข้างหลังหน่อยกลัวถ้ามากัดจะได้กัดเธอก่อนเอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะรักทุกคนนะคะบ๊ายบาย ดูซิว่าจะรอดหรือจะร่วง